เรื่องธาตุอาหารที่ส่งเสริมกันนะครับ แล้วก็ธาตุอาหารที่ ขัดกันนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยอยากทำเนาะ ยุ่งยาก วกวน สับสน แล้วก็มีประโยชน์น้อยนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนขอมา ผมก็เลยจะทำให้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือ รูป ทางซ้ายมือนะครับ จะเป็น ธาตุอาหาร ที่ขัดกันนะครับ ที่ขัดกันสีแดงนะครับ ที่ขัดกันดูยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการดูให้ฟัง อธิบายการดู ให้ฟังถูกแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีลูกศรใช่ไหมครับ มีทิศทางของลูกศร ต้นกำเนิดนี่ต้นด้านหัวลูกศรเนี่ยนะครับ ด้านนี้ถ้ามี ธาตุด้านนี้เยอะนะครับ ปลายลูกศรด้านที่อยู่ปลายลูกศรจะส่งผลให้ไปขัด กับธาตุที่อยู่ปลายลูกศรทำให้ มีน้อยนะครับ มีน้อยหรือว่าต้น พืชกินไม่ได้นะครับ หรือว่าลดจำนวนน้อยลงนะครับ เอาง่ายๆว่า มี2อย่างในชาร์ตนี้ที่ เป็นประเด็นแล้วก็ สำคัญนะครับ แล้วก็พูดเป็นประจำนะครับ ก็คือเรื่องของ P นะครับ ฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัสผมพูดเสมอนะครับว่าเรื่องปุ๋ย พยายามลดตัวกลางนะครับ ถ้าเกิดตัวกลางมันเยอะเนี่ยมันจะส่งผลไปเยอะเลยครับเนี่ยมันไปกด ทองแดงนะครับ ไปกดทองแดง ไปกดแคลเซียมนะครับ ไปกด โพแทสเซียมนะครับ ไปกดเหล็กนะครับ ไปกดสังกะสีหนักสุดเลยนะครับ คือมากดสังกะสีนะครับ คือถ้ามี P เยอะมันจะไปกดธาตุหนักนะครับ ที่ผม ได้กล่าวไปนะครับ พูดเป็นประจำก็ทองแดงก็ธาตุหนักแล้วครับ สังกะสีก็ธาตุหนัก แคลเซียมก็ธาตุหนักนะครับ เหล็กก็หนักนะครับ เป็นธาตุหนัก กลุ่มธาตุหนัก เป็นเหตุให้ ผมพูดเรื่อง เวลาใส่ปุ๋ยเนาะให้ ตัวกลางต่ำๆไว้ตลอดนะครับ ตัวกลางต่ำๆไว้ตลอด แต่ก่อนนี้ผมไม่ใส่แม้กระทั่งปุ๋ยสูตร16 หรือว่า 15 นะครับ มาหลังๆนี่ต้นทุเรียนผม โตขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ไหวที่จะใส่ปุ๋ย สูตรต่ำนะครับ มันแพง มันใช้จำนวนเยอะกว่า ทำให้ต้องเสียเงินซื้อเยอะกว่า ผมก็ใส่ 16 ไปด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใส่บ่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักนะครับ ดูจากนี้นะครับ ตัว P นะครับ ฟอสฟอรัสนะครับ ถ้ามีเยอะนะครับ จะไปกดทองแดง copper ทองแดงนะครับ Cu copper ทองแดงนะครับ Ca แคลเซียมนะครับ Ca K โพแทสเซียมนะครับ แล้วก็ Fe เหล็กนะครับ Zn zinc สังกะสีนะครับ จะเห็นว่ามีผลไปเยอะเลยครับ ฟอสฟอรัสนะครับถ้าฟอสฟอรัสสูงจะมีผลไปเยอะเลยมีแต่ธาตุสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับทั้งสังกะสีแล้วก็ ทองแดงเหล็ก แคลเซียมมีผลไปเยอะเลยหนึ่งส่วนแล้วนะครับส่วนที่2มาพูดถึงเรื่องของไนโตรเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าไนโตรเจนเยอะจนเกินไปนะครับที่ผมพูดเรื่องไนโตรเจนนะครับเรื่อง 4600 นะครับ ตัวนี้เห็นเด่นชัดผมจะอธิบายให้เห็นเป็นภาพง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไนโตรเจนเยอะนะครับเขาจะไปกด copper นะครับทองแดง K นะครับ โพแทสเซียมนะครับ K แล้วก็โบรอนนะครับโบรอน คราวนี้เรามาดู N ต่ออัตราส่วนของฝั่งรูปทางซ้ายมือนะครับ ความ balance นะครับความ balance ความสมดุลของ N นะครับถ้า N เยอะเนี่ยนะครับเห็นไหมถ้า N มัน N เขาเป็นรูปใหญ่ๆเห็นไหมครับเป็นก้อนใหญ่ๆถ้ามี N เยอะเนี่ยเขาจะไปกดโบรอนนะครับ แมกนีเซียมแคลเซียมนะครับ ถ้า N เยอะจะไปกดธาตุเหล่านี้ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีความสมดุลนะครับธาตุ ให้ไนโตรเจนแต่เพียงพอดีที่พอใช้นะครับ เขาก็จะ ไม่ไปกดโบรอนแคลเซียมแมกนีเซียมครับเอา พูดไปแบบนี้ตามรูปตามทฤษฎีตามหลักการอาจจะไม่เห็นภาพผมบอกภาษาชาวบ้านให้ฟังนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับแบบเยอะๆเลยเยอะแบบไม่ต้องดูอะไรเลย4600อะไรแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วเมื่อไนโตรเจนสูงแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นชัดเจนนะครับว่าต้นทุเรียน แตกยอดดีดียอดยาวยาวยอดแบบยาวๆแตกยอดแบบดีๆเลยครับแต่ว่าเขาจะไม่โตนะครับ ลำต้นจะไม่โตกิ่งก็จะไม่โตนะครับเพราะว่าเขาไปกดโบรอนนะครับ โบรอนมีส่วนสำคัญมากนะครับโบรอน มีส่วนสำคัญมากที่ทำให้ลำต้นใหญ่แล้วก็ กิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่ บอกง่ายๆว่าถ้ามันขึ้นแต่ยอดทุเรียนบ้ายอดนะครับ ก็กิ่งเล็กล่ะครับกิ่งเล็กกิ่งเล็กลำต้นเล็กนะครับ ต้องให้มีความสมดุลนะครับ เนื่องจากไนโตรเจนเยอะๆเนี่ยเขาไปกดโบรอนนะครับแมกนีเซียมแล้วก็แคลเซียมนะครับ สมดุลตรงไหนนะครับ คราวนี้ ต้องส่งดินไปตรวจเหรอต้องส่งดินไปตรวจไหมต้องไปหาค่าอะไรไหม ผมสอน ผมพูดเสมอนะครับไม่อยากใช้คำว่าสอนเนาะมัน ดูจะเก่งไปเนาะ <laughs> ใช้คำว่าเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ พูดแบบบ้านๆเนาะชูแบบชาวสวนแบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำกันนี่เนาะครับ ดิน จะให้ไปตรวจสม่ำเสมอก็ไม่ได้นะครับก็ไปตรวจเป็นเสมอก็ไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไนโตรเจนเราเนี่ย balance หรือยังเขาใช้คำว่า balance นะครับมันสมดุลหรือยัง ก็ผมให้สังเกตจากยอดเนี่ยครับผมให้สังเกตจากยอดเป็นประจำนะครับ แล้วก็ผมพูดเสมอว่าทุกครั้งที่ผม หนักมือเรื่องไนโตรเจนไป ทุเรียนเขาจะบ้ายอดเดินยอดยาวๆนะผมจมเป็นประจำว่าผมบ่มักนะครับผมรู้อยู่แล้วนะครับว่า ทุเรียนแบบนั้นกิ่งมันเล็กครับลำต้นก็เล็กครับ เอาเดินแต่พองามนะครับเดินแต่พองามลำต้นใหญ่กิ่งใหญ่ครับ1 ปี 3 เดือนของผมตอนนี้มันจะไป2 นิ้วกว่าแล้วครับ ใหญ่กว่า2 นิ้วไปเยอะครับลำต้นน่ะ ใหญ่มากครับใหญ่สวนใหม่ที่ผมทำ10 ไร่ตรงนี้เนาะ15 ไร่ตรงนี้เนาะ ใหญ่มากเป็นที่พอใจมากนะครับ ผมพยายามปรับความสมดุล ความสมดุลไม่ได้เกิดจากการเอาดินไปวัดนะครับ ไม่ได้เกิดจากการใส่ แต่น้อยๆก็ไม่ใช่นะครับใส่ดูต้นทุเรียนของเรานะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงหรือว่าตัวหน้าสูงนะครับยอดเขาจะขึ้นประจำเลย ดูว่าใส่เท่านี้นะ อย่าง633เนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ย ยอดมันอัวเกินไปหรือเปล่า มันขึ้นยาวเกินไปหรือเปล่า ถ้ามันขึ้นยาวเกินไปก็ พอแล้วนะครับ633หรือลดลงมาเป็น555ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่พอนะครับมัน ดินไม่ดีจริงๆนะครับดินขาดไนโตรเจนจริงๆนะครับ ใส่633ไปไม่กระเตื้องไม่อะไรเลยนะครับ ก็ลองเป็น933ไปนะครับลองเป็น933ใส่933เสร็จดูว่ายอดเดินหรือยังนะครับ ยอดเป็นที่พอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็ใส่933หรือลดมา633ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าดินไม่ดีจริงๆขาดไนโตรเจนจริงๆนะครับไป16ไป1233หรือ1533นะครับ2ตัวนี้ สุดแล้วนะครับ1533ถ้าเกิดว่าดินขาดไนโตรเจนขนาดนั้นคุณต้องฉีดเพิ่มแล้วนะครับเป็น ทางใบนะครับ1833นะครับ ผมพูดถึงตรงนี้เนาะผม ก็ยังแนะนำเป็น633นะครับส่วน คนที่มาตำหนิหรือมาติเตียนผมเรื่อง ใส่633แล้วมันเปลืองก็ แล้วแต่คุณนะครับ2577ก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าอัตราส่วนเยอะขนาดนั้นนะครับ ใส่ยาก แล้วมันเยอะเกินไปนะครับมันเยอะเกินไป อันทุเรียนอัวยอดอัวยอดยาวยอดโค้งมันไม่ใช่เรื่องดีนะ เว้าคือจังผมประชดผมไม่ได้ประชดผมเว้าอีหลีเด้ บางคนที่ไม่เคยยอดเจอยอดสวยๆเลยตั้งแต่เลี้ยงทุเรียนมา ก็ว่าผมบอกประชดนะว่าใส่มันบ่แมนมันอีหลีท่านต้องเคยเจอจริงๆนะครับ ปัญหามันเยอะจริงๆมันจะขึ้นแต่ทางสูงนะครับมันจะขึ้นแต่ยอดนะครับ กิ่งก็เปราะลำต้นก็ไม่ใหญ่นะครับไม่โตขึ้นเลยก็จะเอาแต่ทางสูงอย่างเดียวนะครับ กี่ปีก็แขวนลูกไม่ได้นะครับกิ่งไม่ใหญ่นะครับ ต่างกันนะครับทุเรียนเตี้ยๆนะครับกิ่งใหญ่แขวนลูกได้นะครับเอาสิจริง อันนี้เรื่องจริงนะครับ ส่วนคนที่นั่นแหละที่บอกผมเรื่อง25 77 46 00หรือ16 16คุณใส่ได้คุณใส่ไปเลยครับคุณใส่ไปเลยไม่ต้องมา คอมเมนต์หรือมาด่าอะไรผมนะครับผมเองก็ใส่นะครับแต่ผมแนะนำที่บอก633สำหรับมือใหม่นะครับแล้วผู้ปลูกไว้กินเองมันง่ายจริงๆครับมันง่ายจริงๆมันเพียงพอนะครับมันแถมยังมี OM อีกมี มูลสัตว์หมักนั่นแหละครับมูลสัตว์อยู่ใน ปุ๋ย633นะครับมันเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ มันก็ดี มีหมุยคอกมีอะไรมันก็เป็นธาตุรองเสริมอยู่ครบนะครับ โอเคเนาะผมอธิบายคลิปนี้ฟังนะครับสาระสำคัญอยู่2อย่างนะครับก็คือเรื่อง ฟอสฟอรัสนะครับถ้าเกิดใส่เยอะๆมันไปกดหลายธาตุนะครับดูจากปลายลูกศร ออกจากนี่นะครับตัว P นะครับออกไป copper นะครับออกไปแคลเซียมนะครับออกไป K นะครับออกไป Fe ออกไปสังกะสีนะครับหนักคือมากดสังกะสีด้วยนะครับกดสังกะสี ซึ่งเป็นธาตุสำคัญในช่วงนี้นะครับช่วงหน้าหนาวนะครับ ไนโตรเจนเหมือนกันนะครับ ใส่ไปเยอะๆเยอะมากๆอัตราส่วนเยอะมากๆนะครับ4600 2577ใส่ได้นะครับก็ใส่ให้น้อยลงอัตราส่วนมันก็จะลงมาเท่าเดิมนะครับใส่ให้น้อยๆครับ ใส่ให้น้อยกว่า633อยู่ 3-4 เท่านั่นแหละครับ ถ้าใส่เป็นมันก็ประหยัดครับ แต่ผมบอกเลยว่าใส่ยากนะครับใส่ยากจริง2577แล้วก็16 16นะครับผมเองยัง บางทียังหนักมือยัง ยอดไหมอยู่เลยครับขนาดใส่ระวังแล้วนะขนาดใส่น้อยแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่ผู้ปลูกวิกิเองแนะนำนั่นแหละครับ633 933ไปตามนี้เลยครับ จากนี้แหละครับตามนี้เลยถ้าไนโตรเจนสูงมันก็ไปกดโบรอน แคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมนะครับหาความสมดุลหาจากไหนหาจากความยอดที่เดินนะครับอย่าให้มันเดินหลายนะครับถ้ายอดเดินเยอะเป็นปกติเลยนะครับเป็นเรื่องจริงเลยอันนี้เนี่ย ยอดเดินเยอะๆไนโตรเจนเยอะๆเนี่ย กิ่งมันบ่ใหญ่ครับลำต้นมันก็บ่ใหญ่มันไปกดโบรอนนะครับโบรอนเป็น เป็นธาตุสำคัญนะครับที่ทำให้กิ่งใหญ่ลำต้นใหญ่นะครับ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีผู้ขอมานะครับก็เลยจัดให้จริงๆแล้วไม่รู้ก็ได้ รู้ไปก็ปวดหัวนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ